ปิ่น เก็จมณีโพสต์เศร้าคิดถึงบ้านคิดถึงห้อง หลังลือหย่าใช้นามสกุลตัวเอง ต้องบอกเลยว่าล่าสุดปิ่น เก็จมณีนั้นได้โพสต์เศร้าคิดถึงบ้านคิดถึงห้อง หลังลือหย่ากลับมาใช้นามสกุลตัวเอง กลายเป็นประเด็นใหญ่เมื่อเจและปิ่นโดนโยงเป็นคู่รักดาราเซ็นใบหย่าซึ่งผ่านมาสักระยะทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงแต่อย่างใด จนกระทั่งในเวลาต่อมาได้มีชาวเน็ตจับสังเกตนามสกุลของปิ่น เก็จมณีที่ได้ส่งพวงหรีดไปให้กับคุณแม่ของโบชยาดาในงานขาวดำซึ่งได้ส่งไปในนามเก็จมณีพิชัยรณรงค์สงครามซึ่งเป็นนามสกุลเดิมและไม่เพียงเท่านั้นเพราะตอนนี้ทางด้านปิ่นและเจได้ unfollow Instagram กันแล้วเรียกได้ว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียวล่าสุดทางด้านสาวปิ่นได้ออกมาโพสต์คลิปขณะที่กำลังออกกำลังกายพร้อมกับได้ระบุแคปชั่นสั้นๆเอาไว้ว่า Stay strong และล่าสุดนั้นสาวปิ่น เก็จมณีได้โพสต์เศร้าคิดถึงบ้านคิดถึงห้องหลังลือหย่ากลับมาใช้นามสกุลตัวเองโดยเธอนั้นได้โพสต์ข้อความว่าคิดถึงบ้านคิดถึงห้องนอนของตัวเองพร้อมอีโมจิทำหน้าเศร้า